ค่ำคืนหนึ่งในห้องทดลองของลิลลี่ เธอส่องไมโครสโคปตามปกติ แต่สิ่งในจานเพาะเชื้อกลับขยับเหมือนรู้ว่าเธอกำลังมองอยู่ เส้นใยสีน้ำเงินเริ่มงอกออกมาเป็นเกลียวเรืองแสง เต้นเป็นจังหวะเหมือนหัวใจของบางสิ่งที่กำลังตื่นขึ้น ทันใดนั้น ไฟแดงฉุกเฉินในห้องติดขึ้นเอง ตะเกียงวูบวาบ ประตูสั่นเหมือนมีอะไรบางอย่างด้านในต้องการหลุดออกมา ลิลลี่หันไปแล้วเห็นเส้นใยเรืองแสงกำลังหนี มันเลื้อยบนโต๊ะ ไหลตามสายไฟ และพุ่งออกหน้าต่างในเสี้ยววินาที ภายนอกลมพัดพามันขึ้นฟ้า แตกตัวเป็นละอองสีน้ำเงินระยิบระยับ งดงามแต่คุกคามโลก ลูกแก้วบนอกลิลลี่ส่องแสงขึ้น โปรเจกต์โฮโลแกรมของเชื้อโรค โชว์การวิวัฒนาการที่เร็วผิดธรรมชาติ เหมือนใครบางคนกำลังเตือนเธอว่า นี่ไม่ใช่อุบัติเหตุ รุ่งเช้า ลิลลี่ออกมายืนที่หน้าบ้าน มองละอองสีน้ำเงินลอยอยู่บนฟ้าไกลๆ ดวงตาเล็กๆ เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น คืนนี้เธอไม่ได้แค่พบเชื้อโรคใหม่ เธอกำลังเริ่มต้นภารกิจกู้โลก